สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ วันนี้ก็จะมา แชร์ประสบการณ์กันนะครับว่า เลี้ยงหนูแล้วจะไปขายที่ไหนนะครับนะครับผม นะครับ ก็ง่ายสุด แล้วก็ ใกล้ตัวเราที่สุดก็ เลี้ยงแล้วก็ขายตามหมู่บ้านก่อนนะครับเอาทีละเล็กทีละน้อย นะครับก็ เวลาเลี้ยงเราก็บอกคนในหมู่บ้านเรานะครับว่าเราเลี้ยงหนูนะอะไรครับ นะครับพอมีหนูเนื้อเขาก็จะมาซื้อกับเรา แต่เขาอยากสนใจอยากเลี้ยงเขาก็จะมาดูพ่อแม่พันธุ์จากเรานะครับ นะครับผม นะครับ แถวภาคเหนือนี่เมื่อก่อนนี่ไม่ค่อยมีคนเลี้ยงครับ นะครับ ผมก็เลยศึกษาเองใน YouTube เลยนะครับไม่เคยไปดูงานที่ไหนแล้วครับนะครับผม อันนี้เป็นเจ้ายักษ์เชียงรายนะครับนะครับ เจ้าบัวขาวนะครับกับเมียนะครับ เมียก็ไซโลโลกว่านะครับอันนั้นลูกมีตัวหนึ่งนะครับ <laughs> ลูกโทนนะครับนะครับ เลี้ยงหนูไปขายที่ไหนก็แรกๆก็ ที่บ้านเรานะครับ ชุมชนเรานะครับนะครับ แรกๆก็เลี้ยงไม่ต้องเยอะครับ 4-5 บ่ออย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าชอบแล้วก็ค่อยขยายนะครับนะครับ พอ ถ้าพอในตัว หมู่บ้าน ให้การตอบรับดีแล้วเราก็ ตลาดง่ายที่สุดก็ออนไลน์ครับนะครับผม ขายผ่านออนไลน์นะครับนะครับ คนเข้าถึงง่ายนะครับ คนเข้าถึงง่ายแล้วก็ ลูกค้าเข้าหาเราง่ายนะครับ จัดส่งแล้วก็จัดส่งทางรถทัวร์จาก ส่งของ ถ้าเป็นแช่เย็นก็ของ ไอ้อินเตอร์เอ็กเพรสของพวก รถทัวร์อะไรเงี้ยครับนะครับ ส่งเอกชนพวกโคลงเคอรี่อะไรงี้ มันจะใช้เวลานานหน่อยนะครับนะครับผม แต่เขาก็ไม่ค่อยรับ ของแช่เย็นด้วยนะครับพวกเคอรี่พวกแฟตนี่นะครับนะครับผม แล้วก็ ส่งรถทัวร์ครับจะเร็วครับวันเดียวถึงนะครับ ที่เราส่งคืนนี้พรุ่งนี้เช้าลูกค้าก็ได้อย่างเงี้ย นะครับ หนูไม่เป็นไรมากด้วยนะครับ หนูยังคงความสดนะครับหนูนะครับผม นะครับ อย่างนี้ก็มีบริษัทขนส่งเอกชนนะครับที่ขนส่งของแช่เย็นนะครับอย่างเช่น บริษัทอินเตอร์เอ็กเพรสนะครับที่เห็นส่งกันนะครับ ก็เป็นส่งแช่แข็งโดยเฉพาะเลยนะครับ นะครับ เลี้ยงหนูมันก็ไม่มีสูตรอะไรมากมายหรอกครับ เลี้ยงแล้วให้มันออกลูกออกหลาน อันไหนสวยเราก็คัดทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ อันไหนไม่สวยเราก็คัดทำเนื้ออะไรครับ นะครับผมก็ทำไปนะครับ ทำไปหลายรูปแบบนะครับ ก่อนหุ้มฟอยล์ไว้ครับเมื่อก่อนยังไม่ทำหลังคาครับ แดดมันส่องครับก็เลยหุ้มฟอยล์เอาอันนี้หุ้มฉนวนกันความร้อนนะครับ นะครับ ช่วยลดความร้อนได้ดีอยู่ครับนะครับนะครับ ก่อนช่วงเมษาเนี่ยโอ้แดดร้อนมากนะครับ เอามือลงในบ่อนี่ รู้สึกเลยร้อนมือมากสงสารหนูครับผมเลยมาหุ้มฉนวนแล้วก็ เก็บเงินแล้วก็มาสร้างหลังคาอะไรเงี้ยครับเพิ่มเติมนะครับ ผม อยากเลี้ยงหนูปรึกษาได้ฟรีครับนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อหนูกับผมก็ได้นะครับบอก แนะนำก็ได้ฟรีนะครับแชร์ประสบการณ์กันนะครับเนาะ นะครับ เลี้ยงแบบ พออยู่พอเพียงนะครับ ไม่ต้อง อะไรมากมายเน้นเลี้ยงแบบธรรมชาติเป็นหลักด้วยนะครับ อาหารโปรตีนสำเร็จรูปก็เพิ่มเติมเสริมนะครับ ก็ข้าวโพดหญ้าหวานอิสราเอลนะปลูกไว้นู่นผมปลูกไว้ตะปงเนเปียนะผมปลูกไว้นะครับ ข้าวโพดจาก ชาวไร่ชาวนาเมื่อก่อนก็ซื้อมา500-600 โลนะหมดละตอนนี้ครับ ผมใช้ลำอ่อนนะครับใช้กากถั่วเหลืองนะอัดอาหารเองนะครับ ลดต้นทุนนะครับผม อยากเลี้ยงหนูปรึกษาได้ฟรีนะครับผม นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับฟาร์มเล็กๆฟาร์มนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ